อ่ารู้สึกสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่ผมเนมอนนะครับวันนี้อยู่กับเกม Pokémon Unite นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา เล่นผมจะมาเล่นเอ่อบากิระอีกสายหนึ่งนะครับผม เป็น skill อีกอันหนึ่งนะครับผมอืม ถือว่าน่าสนใจเหมือนกัน นะ คงจะคงจะไม่ใช่เมื่อเหมือนเมื่อวานนี้เนาะ แพ้ <laughs> รอไปนะครับผม ผมบอกเลยว่าบากิรัสอ่าอีก skill หนึ่งก็ สนุกดีเหมือนกัน ตื้อตื้อตื้อ ผมจะเล่นเป็นป่าเหมือนเดิม ตัวนี้เล่นสายป่าถึงจะโหดนะครับผม โอ้แหลกเว้ย มาผมไปเปลี่ยนโปรแกรมมาแล้วครับผม โปรแกรมนี้อาจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขอไปกับเสียงผมนะครับผมผมเพิ่งตื่นเลย เพิ่งตื่นมาอัดคลิปเลยนะครับผม โปรแกรมอัดนี้ อัดคลิปนี้ดีขึ้น เอาเพื่อนเราป่านะเพื่อน โอ้แต่เกี่ยวไร มันคงน่าจะไม่แพ้เนาะ ตานี้ ผมลืมดูว่าทางเรามีแครี่ไหม ไม่มีอีกแล้ว แต่เล่นดีกว่าเมื่อวาน <laughs> ไม่ใช่ น่าจะเล่นดีเมื่อวานนะ สวยครับ ไปได้สวย ตอนนี้เพื่อนเราเป็นแบบสายลอยวะ ถ้ามีเสียงเลื่อยก็ขออภัยด้วยนะผมเพราะว่า ทำอะไรกันไม่รู้ <laughs> ตาย ตายครับผม เดี๋ยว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  <laughs> เกือบแล้วผม มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิห้าว ปะโท เฮ้ยมันไม่อยู่ แรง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  เกือบเกือบเกือบ <laughs> เกือบตาย โอ้โห โอ้โหแตกเลย แต่อันนี้ไม่มีแครี่อีกแล้วอะแล้วเพื่อนก็แย่งฟาร์มละ ไอ้เพื่อนแย่งฟาร์มเราอะ เอา แล้วเพื่อนแย่งฟาร์มเราก็ไปอะไรวะ สรุป จะ toxic เลยหรือไง ผมก็กดอยู่นะว่าผม ว่าจะฟาร์มอะ เอาแล้ว <laughs> โอเค อย่างน้อยเราก็ เวลเก้าแล้วครับผม อย่างน้อยเราก็เวลเก้าแล้ว อย่างน้อยก็ทำอะไรได้ มันยังไม่เห็น มาทำไม มาทำไมไอ้บ้านนะ ฮะตัวแฝดฉัน นี่ ถือว่าฟาร์มได้ดีนะ <laughs> ตอนนี้ เฮ้ย ไอ้ผี ไอ้ผีมา ตายครับ โอเค เรา เรานำแล้วครับผม แต้มเรา มั้งนะ เปิดอยู่ในมุมสิครับ แตก สวยครับสวย โอ้ยนำนำนำหนีก่อนครับ <laughs> หนีก่อนเราต้องไปเอาเลือดก่อนนะ เพราะว่าเราสู้มันไม่ได้หรอก โอ้โห สวยสวยเพื่อน เอาไปลงจริงๆว่ะ โอเคหอยทากมาพอดี แล้วเราจะไปแจมด้วยเพื่อน นี่ ไปเอาเตาเอาเตาเลย สวย แตกไปแล้วครับผม ไอ้ไอ้ตัวกบหรือเปล่า ขอฟาร์มแป๊บ <laughs> มาดิ มาดิ ต่อให้ เฮ้ย มันไม่มีตัวอื่น แล้วก็ชูดได้ครับผม ชูดเลย นี่ เข้ามาดิครับ เข้ามา โอ้ยเจ็บ อะไร อะไร โอ้โห ผมเก็บสี่ครับผม เก็บสี่ เก็บหมดไหม โอ้ สตัน สตัน ชนะแล้วครับผม เออ คงจะไม่มีรอบแก้มือเนาะ <laughs> ตอนนี้ชนะแน่ๆ <laughs> เพื่อนเอามังกรได้แล้ว แล้วก็ได้เปรียบแล้วครับผม เหลือทีมเราตุกคนเดียว วิ่งมายังไงก็ เก็บ โอ้สู้ไม่ได้ครับ ถือว่าก็ยื้อยื้อเวลาได้ดีอยู่ครับผมว่า พวกมันจะชุดเอ่อเรากลับนะ แต่ถ้ามีเป็นคนเอ่อไปสกัดมันก็เราชนะอยู่ดี นะ จบเกมครับผมไม่มีรอบแก้ตัวแน่นอน <laughs> มา ใครจะได้ เอ็ม วี พี เป็นอีกแล้ว โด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  โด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  เอ้ยกดผิด ผมฆ่าไปสิบสี่ตัว ยังเยอะเหมือนเดิมอ่ะ โอ้โห อืม ทางเขาก็ได้ฆ่าสิบสี่ตัวเหมือนกันนะ แต่ทีมเราโหดกว่า <laughs> มามามา โอ้โห ผมขึ้นได้แล้วเนี่ย เนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ดูซิว่า เอ่อ ใคร เอ็ม วี พี วะ ลืม ลืมดู <laughs> แต่ช่างเถอะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ สวัสดีครับ